พี่มาคะการหลับลึกเนี่ยมันสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห มันทำให้ เราไม่แก่จ้ะ ถ้าเกิดไม่อยากแก่เราต้องหลับลึกให้ได้จำไว้เลย เพราะร่างกายจะซ่อมตัวเองได้ดีที่สุดตอนหลับจำไว้เลย สี่ทุ่มถึงตีสองคือช่วงที่โกรทฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนวัยเยาว์ ฮอร์โมนที่หลั่งออกมาแล้วซ่อมแซมร่างกายทุกระบบ พวกรอยเหี่ยวรอยย่นของเธอน่ะ ซ่อมตอนนี้เลยนะจ๊ะ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานซ่อมแซมตัวเอง ขจัด พวกสิ่งแปลกปลอมดีที่สุด คือเวลาที่เกิดขึ้นตอนที่เราหลับลึก ดังนั้นจำไว้ว่า เราจะต้องพาร่างกายเข้าสู่ขบวนการหลับลึกให้ได้ ไม่อย่างนั้น แก่ พี่มาแก่แชร์เพราะพี่มาสามารถเข้าสู่ขบวนการหลับลึกได้ทุกวันจ้ะ
พี่มาต้องมีตัวช่วยแน่ๆพี่มามีตัวช่วยอะไรคะ
INSOLAR หลับลึกตื่นสมอง bright ได้ดีท็อกซ์